สสปัณฑิตชาดก เรื่องราวของกระต่ายผู้สละชีวิตเป็นทาน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะชวนมาฟังนิทานธรรมะเรื่องหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความดีงามของการให้ทาน และการเสียสละอย่างแท้จริง เป็นเรื่องราวที่สอนใจเราว่า การให้ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่การให้สิ่งของ แต่คือการให้จากใจที่บริสุทธิ์ เรื่องนี้มีชื่อว่า สสปัณฑิตชาดกค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในอดีตกาล มีกระต่ายตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่า เขาเป็นกระต่ายที่ฉลาดและมีปัญญามาก จนได้รับฉายาว่าสัสสะบัณฑิต หรือกระต่ายบัณฑิตนั่นเองค่ะ นอกจากสัสสะบัณฑิตแล้วในป่าแห่งนี้ยังมีเพื่อนรักอีก3ตัว ได้แก่ ลิง สุนัขจิ้งจอก และนาก ทั้ง4ตัวเป็นเพื่อนสนิทกัน และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทุกๆวันสัตว์ทั้ง4จะออกไปหาอาหารตามที่ที่พวกเขารู้จัก แล้วพอตกเย็นก็จะกลับมารวมตัวกัน และที่พิเศษก็คือ สัสสะบัณฑิตผู้เป็นหัวหน้ากลุ่ม จะคอยแสดงธรรมเทศนา สอนเพื่อนๆให้รู้จักการให้ทาน การรักษาศีล และการทำอุโบสถกรรม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตที่มีคุณธรรม เพื่อนทั้งสามก็รับฟังคำสอนของสัสสะบัณฑิตด้วยความเคารพ แล้วก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนในที่ของตัวเอง กาลเวลาล่วงเลยไป จนกระทั่งคืนหนึ่ง สัสสะบัณฑิตมองขึ้นไปบนฟ้า เห็นดวงจันทร์เต็มดวงก็รู้ได้ทันทีว่าพรุ่งนี้เป็นวันอุโบสถ เขาจึงเรียกเพื่อนๆมาแล้วบอกว่า พรุ่งนี้พวกเราต้องรักษาศีลกันนะ เพราะการให้ทานของคนที่มีศีลย่อมได้ผลบุญมาก เพราะฉะนั้นถ้ามีใครมาขอทาน เราต้องให้เขาก่อน แล้วค่อยกินทีหลัง เพื่อนทั้งสามก็รับคำแล้วกลับไปยังที่พักของตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกตัวก็ออกไปหาอาหารเพื่อเตรียมตัวสำหรับวันอุโบสถ นากเป็นตัวแรกที่ออกไป เขาไปยังริมแม่น้ำคงคา แล้วก็ไปเจอปลาน้ำจืด7ตัว ที่ชาวประมงตกได้แล้วเอาไปซ่อนไว้ในทราย นากได้กลิ่นปลา จึงขุดทรายออกมาเจอและ ถึงแม้จะอยากกินแค่ไหน แต่เขาก็ตั้งสติ แล้วถามขึ้น3ครั้ง ว่ามีใครเป็นเจ้าของไหม เมื่อไม่มีใครตอบ เขาก็รู้ว่าอาหารนี้ไม่ผิดศีล จึงคาบไปเก็บไว้ที่พักของตัวเอง และตั้งใจว่าจะกินเมื่อถึงเวลา สุนัขจิ้งจอกก็ออกไปหาอาหารบ้าง เขาไปเจอของที่คนเฝ้าไรนาซ่อนไว้ มีเนื้อย่าง2ไม้ เหี้ย1ตัว และนมส้มอีก1หม้อ เขาก็ทำเช่นเดียวกับนาก คือถามหาเจ้าของ3ครั้ง เมื่อไม่มีใครมาแสดงตัว เขาก็เลยนำอาหารทั้งหมดไปเก็บไว้ที่พักของตัวเอง และตั้งใจจะเก็บไว้ให้คนที่มาขอ ลิงก็ไม่น้อยหน้า ไปเจอมะม่วงสุกพวงใหญ่ เขาก็เก็บเอาไปไว้ที่พักของตัวเอง และตั้งใจว่าจะแบ่งปันให้ทุกคนที่มาหา ส่วนสสปัณฑิตล่ะ เขาก็นอนพักอยู่กับรางหญ้าของตัวเอง เขาครุ่นคิดว่า เราจะให้อะไรกับผู้ที่มาขอทานได้นะ หญ้าที่เรากินก็ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้ามีคนมาขอ เราจะให้เนื้อในร่างกายของเราเองนี่แหละ เมื่อจิตใจของสสปัณฑิตตั้งมั่นในทานอย่างบริสุทธิ์อย่างนี้ ก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นค่ะ เดชแห่งศีลของเขาแผ่ไปถึงสวรรค์ทำให้ที่ประทับของพระอินทร์ร้อนระอุ พระอินทร์ตกใจมาก จึงทรงพิจารณาดูว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็รู้ว่าความร้อนนี้เกิดจากจิตใจอันบริสุทธิ์ของกระต่ายน้อย พระองค์จึงทรงคิดจะทดสอบสสปัณฑิตว่ามีความตั้งใจมากแค่ไหน และเพื่อที่จะทดสอบสสปัณฑิต พระอินทร์ก็เลยแปลงกายเป็นพราหมณ์เฒ่า แล้วลงมายังโลกมนุษย์ค่ะ พราหมณ์เฒ่าในร่างของพระอินทร์ไปหานาคก่อน แล้วขออาหาร นาคจึงเสนอปลา7ตัวให้ พราหมณ์ตอบรับแต่ก็ไม่ได้เอาไป และพราหมณ์ก็ไปหาสุนัขจิ้งจอกแล้วขออาหารบ้าง สุนัขจิ้งจอกก็เสนอนมส้ม เนื้อย่างและเหี้ยให้ พราหมณ์ตอบรับ แต่ก็ไม่ได้เอาไปเช่นกัน จากนั้น พราหมณ์เฒ่าก็เดินทางไปหาสสปัณฑิต แล้วกล่าวว่า ท่านกระต่ายน้อย เราหิวเหลือเกิน ถ้าได้อาหารดีๆสักหน่อย เราจะรักษาศีลได้ สสปัณฑิตได้ยินดังนั้นก็ดีใจมาก แล้วพูดว่า ดีจริงพราหมณ์เอ๋ย ท่านมาได้ถูกเวลาแล้ว วันนี้ข้าพเจ้าจะให้ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ท่านจงไปรวมฟืนมาก่อเป็นกองไฟ แล้วเมื่อไฟติดดีแล้ว จงบอกข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกระโดดเข้าไปในกองไฟ เมื่อร่างกายของข้าพเจ้าสุกแล้ว ท่านจงกินเนื้อของข้าพเจ้า เพื่อทำพิธีบำเพ็ญศีลเถิด พระอินทร์ในร่างพราหมณ์ได้ฟังดังนั้นก็ประหลาดใจเป็นอย่างมากในความตั้งใจของกระต่าย จึงเนรมิตให้กองไฟด้วยอานุภาพของตน แล้วบอกให้สสปัณฑิตรู้ เมื่อเห็นกองไฟ สสปัณฑิตก็ไปยืนอยู่ใกล้ๆ แล้วคิดว่า หากมีสัตว์เล็กๆอยู่ในขนของเรา สัตว์เหล่านั้นจะได้ไม่ตาย เขาจึงสะบัดตัว3ครั้ง ก่อนจะกระโดดเข้าสู่กองเพลิงอย่างไม่ลังเล เหมือนกับพญาหงส์ที่กระโดดลงสู่กออุบลบัวอย่างสง่างามและเบิกบานใจ แต่เมื่อกระโดดเข้าไปแล้ว สสปัณฑิตก็ไม่ได้รู้สึกร้อนเลยแม้แต่น้อย เหมือนเข้าไปอยู่ในห้องที่เย็นสบาย เขารู้สึกแปลกใจ จึงเรียกพราหมณ์มาและพูดว่า ท่านพราหมณ์ กองไฟของท่านเย็นเหลือเกิน ไม่ร้อนแม้แต่ปลายขน นี่มันอะไรกัน พราหมณ์เฒ่าก็เลยเฉลยว่า ท่านบัณฑิต เราไม่ใช่พราหมณ์ เราคือท้าวสักกะ หรือพระอินทร์ที่ลงมาเพื่อทดลองความตั้งใจของท่าน สสปัณฑิตได้ยินดังนั้นก็เปล่งวาจาออกมาอย่างกล้าหาญว่า โอ้ ข้าแต่พระอินทร์ ขอพระองค์จงประทับอยู่ก่อนเถิด แม้ว่าโลกทั้งสิ้นจะร่วมกันทดสอบข้าพเจ้า เรื่องการให้ทาน ก็จะไม่มีวันได้เห็นความที่ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาที่จะให้เลย พระอินทร์รู้สึกประทับใจในความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของสสปัณฑิตมาก จึงทรงเนรมิตให้ภาพของกระต่ายไปปรากฏอยู่บนดวงจันทร์ เพื่อให้ความดีงามของกระต่ายน้อยได้ปรากฏไปทั่วโลก และหลังจากนั้น พระองค์ก็พาตัวสสปัณฑิตไปนอนพักบนปองหญ้าอ่อนๆในป่า แล้วพระอินทร์ก็เสด็จกลับไปสู่สวรรค์ สัตว์ทั้งสี่ก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข บำเพ็ญศีล และรักษาอุโบสถกรรมต่อไปตามปกติ เรื่องราวของสสปัณฑิตชาดกนี้ เป็นคำสอนที่ทำให้เราได้รู้ว่า การให้ทานไม่ใช่แค่การให้สิ่งของที่มีราคา แต่เป็นการให้จากใจที่บริสุทธิ์ ความเสียสละที่แท้จริง เกิดขึ้นจากใจที่ไม่ได้ยึดติดในตัวตน และการรักษาศีลก็เป็นพื้นฐานสำคัญของการทำความดีทุกอย่าง ในท้ายที่สุด พระพุทธเจ้าได้ทรงเฉลยว่า เหล่าสัตว์ในชาดกเรื่องนี้ คืออดีตชาติของบุคคลสำคัญในพุทธศาสนาค่ะ นาคในกาลนั้นก็คือพระอานนท์ สุนัขจิ้งจอกก็คือพระโมคคัลลานะ ลิงก็คือพระสารีบุตร ท้าวสักกะ หรือพระอินทร์ก็คือพระอนุรุทธะ และที่สำคัญที่สุด สสปัณฑิต หรือกระต่ายน้อยผู้สละชีวิตเป็นทาน ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิด แล้วแรงบันดาลใจดีๆ จากเรื่องนี้ไปใช้ในชีวิตกันนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ